สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแมวรีวิว คลิปนี้ผมก็จะมารีวิว SSD นะครับผม ซึ่ง SSD ที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็นแบบว่า M.2 NVMe นะครับ แล้วก็เป็น Gen โฟร์ ด้วยนะ โดยตัวที่ผมได้มาเนี่ยก็จะเป็นของทางแบรนด์ ADATA นะครับ ในชื่อรุ่นว่า Legend แปดห้าศูนย์ Lite นะครับผม นี่ก็จะบ่งบอกชื่อรุ่นว่าเป็น Gen สี่ เอ็กซ์ สี่ M.2 สองสองแปดศูนย์ SSD นะครับ โดยขนาดความจุที่ผมได้มาเนี่ยก็จะอยู่ที่ พัน จิกหรือว่าหนึ่งเทราไบต์นะ โดยตัวที่ผมได้มาเนี่ยมันจะมีราคาหน้าร้านประมาณสัก พันหกร้อย นะครับผมแต่ว่าผมใส่ส่วนลดมา มันจะอยู่ที่ประมาณสัก พันสี่ร้อย นะ เป็นของมือหนึ่งประกันเต็ม สาม ปีนะครับ โดยผมซื้อมาจากตัว Lazada นะ แต่ว่าเขามีขายทั้งตัว Lazada แล้วก็ Shopee นะครับผมลองเข้าไปเลือกซื้อกันได้เนาะ แล้วแต่ว่าเราจะได้มาช่วงไหนนะครับผมถ้าเราได้ส่วนลดดีๆเนี่ยเราจะได้มาถูกกว่าที่ผมได้มาอีกนะ เพราะว่าผมไม่ได้รอส่วนลดนะครับ ผมซื้อรอบนี้รีบซื้อนะ ในส่วนของตัวประกันที่เป็นประกันไทยนะครับ ก็จะเป็นประกันของทาง ดับเบิลยู ที จี นะครับผม รับประกัน สาม ปีเออ Weltech Group นะครับผม ดับเบิลยู ที จี ตามนี้ ตัวกล่องก็เป็นแบบว่าสีเออสะท้อนแสงนะครับผมบอกว่าเป็นสีรุ้งมั้ง จะเรียกว่าสีรุ้งดีไหมเนี่ย เห็นไหมตามนี้แหละ <laughs> นี่ นี่ก็คือตัวด้านข้าง ตัวนี้สามารถใช้กับตัว พี เอส ห้า ได้ด้วยนะครับผม แล้วก็ support PCIe Gen สี่ ตัวนี้เขาบอกว่า Speed up to ห้าพัน เมกนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะพูดตัว Speed ให้ฟังก็แล้วกัน เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวด้านหลังกันนะครับ ในส่วนของตัวด้านหลังก็ตามนี้นะครับผม ดูตรงนี้ก็ได้ครับที่เป็น EN ภาษาอังกฤษ เป็น Gen สี่ Support NVMe หนึ่งจุดสี่ Support L LDPC นะครับผม ECC Smart เนี่ยตามนี้ ก็ไม่มีอะไรมากครับ มันก็บ่งบอกรายละเอียดต่างๆนะครับผมโดยตัวนี้เป็นประกันของทาง Advice ด้วยนะ เพราะว่าผมซื้อมาจากร้าน Advice ออนไลน์ใน Lazada นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะข้างในให้ดูเลยก็แล้วกัน ผมแกะไว้แล้วด้านไหนวะ ด้านนี้ สติกเกอร์นี้ก็เหนียวเหลือเกินนะครับ แกะไปแล้วรอบนึงนะ มันก็ยังเหนียวอยู่นะเนี่ย นี่ก็คือหน้าตาตัว SSD นะครับผม ในส่วนของตัว SSD เนี่ยเขาจะแยกตัว Heatsink มาให้ด้วยนะเออเพิ่งเคยเห็นเนี่ย ปกติเห็นมันจะติดมาพร้อมกันนะ แต่ว่าตัวนี้เขาจะแยกมานะครับ ตามนี้ เดี๋ยวแกะให้ดูข้างใน แกะไงเนี่ยยังไม่ได้แกะเลยนะ เอออ๋อ มันแกะมาแล้วนี่นะ นึกว่ามันมีกล่องพลาสติกสองชั้นนะครับ นี่ก็คือหน้าตาตัว SSD นะครับ เป็น พี ซี บี สีดำด้านนะ นี่ก็คือรหัสนะครับผม ADATA Legend แปดห้าศูนย์ Lite หนึ่งพัน จิก ตามนี้ ไฟก็ สามจุดสาม โวลต์ Made in ไต้หวันนะครับ ห้ามฉีกวอยตัวนี้นะ เพราะว่าวอยตัวนี้ต้องใช้รับประกันนะครับผม นี่ก็คือตัวชิปเม็ดหน่วยความจำให้มาสองอันนะครับผม แล้วก็เป็นแบบ ที ดี NAND Flash ด้วยนะตัวนี้ ในส่วนของตัว controller เป็นของอะไรไม่แน่ใจนะครับ เนี่ยตัว controller ตามนี้ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นในส่วนของตัว Heatsink อลูมิเนียมนะครับ โอ้ให้มาสวยงาม แล้วก็มีตัว thermal pad มาให้ด้วย สีฟ้า เอาไว้แปะนะครับ แปะตรงนี้ ให้มันระบายความร้อนตัวเม็ดแรม ทำไมเขาไม่แปะมาแต่แรก เขาน่าจะเผื่อเราเอาไปใส่ในตัวเมนบอร์ดมาครับ เพราะว่าเมนบอร์ดเขาจะมีตัว heatsink อยู่แล้วเนาะเออก็โอเคนะ เออ ให้ตัว sink มาแยกตัวนี้เลย เออ โอเค เดี๋ยวผมจะมาพูดในส่วนของตัวสเปคให้ฟังนะครับผม ในส่วนของตัว NAND Flash ตัวนี้เขาจะใช้เป็นตัว NAND Flash อ่าแบบ ที ดี NAND Flash นะ แล้วก็ในส่วนของตัว Form Factor ก็เป็น เอ็ม จุด สอง แบบ สองสองแปดศูนย์ นะครับผม เป็น พี ซี ไอ อี Gen สี่ เอ็กซ์ สี่ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัวค่าอ่านเขียนนะครับผม ในส่วนของตัวค่าอ่านเนี่ยเขาบอกว่าค่า sequential read เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก ห้าพัน นะครับผม ห้าพัน เมกต่อวินะ ในส่วนของตัว พี ซี แล้วก็แล็ปท็อปนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว พี เอส ห้า เนี่ยจะอยู่ที่ สี่พันหกร้อย ก็เป็นค่าอะไรที่ค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่า Gen โฟร์ บางตัวมันก็ไม่ได้ถึงขนาดนี้นะครับ แต่ว่ามันจะมี Gen โฟร์ บางตัวที่มากกว่านี้อยู่นะ แต่ว่าราคามันจะดีดไปอีกระดับหนึ่งนะ แต่ผมเห็นของของแบรนด์จีนอยู่นะ มันราคาประมาณสัก หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ย ค่าอ่านค่าอ่านมันน่าจะ เจ็ดพัน กว่าเลย แต่ว่าถ้าเราซื้อมันไม่มีประกันไงครับ แต่ว่าถ้าเราซื้อแบบนี้มันมีมันมีประกันในไทยอ่ะตั้งสามปีเนี่ย เออ ถ้าเป็นประกันของจีนนี้คือพังแล้วทิ้งอย่างเดียวนะครับ <laughs> เพราะว่าเราส่งกลับจีนไปบางทีไม่คุ้มหรอก ประมาณนี้แหละ แล้วก็ในส่วนของตัวค่าการเขียนนะครับผมที่เป็นค่า sequential อ่า sequential write น่าจะอยู่ที่ สี่พันสองร้อย นะครับผม ก็คือค่าอ่านเนี่ย ห้าพัน ค่าเขียนเนี่ย สี่พันสองร้อย คือค่าที่สูงที่สุดนะ ในส่วนของตัวอุณหภูมิที่เขาทำงานก็อยู่ที่ ศูนย์ถึงเจ็ดสิบ องศานะครับผม ประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของตัวค่าอ่าที่เป็นเทราไบต์ written นะครับผม เออ ตัวนี้จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ เทราไบต์นะ ก็เยอะอยู่นะค่านี้ ก็ไม่ได้น้อยนะครับผม ประมาณนี้แหละในส่วนของตัวรายละเอียด SSD ตัวนี้ ก็ราคาได้มาพันสี่พันหกผมก็ว่ามันคุ้มนะ ยิ่งถ้าซื้อช่วงมีโค้ดส่วนลดดีๆเนี่ย น่าจะได้มาพันต้นๆเองนะครับ ถูกมาก ผมก็เลยสนใจก็เลยซื้อมาใช้งานดูนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาไปใส่ในส่วนของตัวบอร์ดตัวนี้นะครับ ก็เป็นของทาง ASRock รุ่น บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม พี จี Lightning นะครับผม เพราะว่าตัวนี้เขารองรับตัว พี ซี ไอ อี Gen สี่ นะ เดี๋ยวจะใส่แล้วก็จะ test ให้ดูว่าความเร็วที่ได้เนี่ย มันจะตามหน้าปกไหมนะ มันจะตรงปกไหม <laughs> เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ โอเคครับ ผมก็ได้ติดตั้งลงเครื่องเรียบร้อย เรามาดูในส่วนของการทดสอบกันเลยนะครับ ในส่วนของการทดสอบเนี่ย ผมจะใช้ตัวโปรแกรม เอ เอส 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 ดี Benchmark ในการ test นะครับผม ผมก็ test ออกมาเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของการอ่านจริงๆเนี่ย มันจะได้อยู่ที่ สี่พันสองร้อย นะครับผม แล้วก็ในส่วนของการเขียนเนี่ย ที่เป็นค่า sequential เนี่ย มันจะได้อยู่ที่ สามพันสามร้อย นะครับผม ซึ่งจะเห็นได้ว่าค่ามันจะต่ำกว่าความเป็นจริงอยู่นะ เออ ซึ่งเขาบอกว่าอ่านได้ถึง ห้าพัน เนาะ เขียนได้ถึง สี่พันสองร้อย เนี่ย แต่ว่าค่าที่ได้ก็ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็พวกค่า สี่ เค ก็ตามนี้เลยนะครับผม ซึ่งค่า สี่ เค ก็ถือว่าสูงพอสมควรนะ แล้วก็มันเป็นค่าที่ค่อนข้างสำคัญมากนะครับ เพราะว่าค่า สี่ เค เนี่ยมันเป็นพวกไฟล์ยิบย่อยไงครับ เออ ซึ่งในชีวิตประจำวันเนี่ย เราจะใช้ค่า สี่ เค มากกว่าค่า sequential read แล้วก็ sequential write อีกนะครับ ในส่วนของตัว access time ก็ต่ำอยู่นะครับผมก็อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าหก เลยเนี่ย ในการอ่านเนี่ย ในการเขียนก็อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งแปด นะครับผม สกอร์ก็ตามนี้เลยครับ ผมก็ถือว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างเยอะอยู่นะ ถึงว่ามันจะไม่ตรงปก แต่ว่ามันก็สูงพอสมควรอยู่นะครับผม ประมาณนี้แหละในส่วนของการ test โอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับตัวผลทดสอบของตัว เอส เอส ดี ADATA ตัวนี้ครับ จากผลทดสอบก็จะเห็นได้ว่าค่าการอ่านเขียนมันก็จะต่ำกว่าค่าโรงงานที่เขาระบุมาอยู่นะครับผม แต่ผมบอกได้ตามตรงครับว่าการใช้งานจริงเนี่ย ถ้าคุณไม่ได้มาเปิดตัวเลขนั่งดูนะ คุณแยกไม่ออกหรอกครับ เพราะว่า เอส เอส ดี ที่มีการอ่านเขียนขนาดเนี้ยมันเร็วมากนะครับ <laughs> ซึ่งถ้าเราไม่ได้มาถ่ายโอนประจำนะครับ ผมไม่ได้ถ่ายโอนพวกไฟล์ร้อยกว่าจิกประจำเนี่ย คุณมองความต่างไม่เห็นหรอกครับ เพราะว่าการใช้งานจริงเนี่ย เราไปใช้งานพวกไฟล์ยิบย่อยครับ ซึ่งไฟล์ยิบย่อยที่เป็นไฟล์ที่เป็นการ test สี่ เค เนี่ย อันนี้ก็ทำงานได้ค่อนข้างที่จะน่าพอใจนะครับผม แล้วก็การใช้งานในชีวิตประจำวันผมก็ใช้งานลง Windows นะครับ แล้วก็โหลดพวกอะไรต่างๆ แล้วก็ลงเกมเล่นเกมพวก Cyberpunk นะครับ มันก็ไม่มีปัญหานะ โหลดเกมไวมาก ซึ่งถ้าใครใช้งานฮาร์ดดิสก์ในตัว Cyberpunk นะครับ จะดูได้เลยว่ามันโหลดนานมากครับผม แล้วก็เข้าไปบางทีก็ภาพเป็นดินน้ำมันก็มีนะครับ แต่ว่า เอส เอส ดี ตัวเนี้ยไม่เจอปัญหาอย่างว่าเลยนะครับผมประมาณนี้แหละเออ ก็ลองซื้อมาเล่นดูกันได้นะครับ ผมมองว่า SSD ตัวเนี้ยเป็นตัวหนึ่งนะที่น่าเล่นมากเนื่องจากว่ามันเป็น พี ซี ไอ อี Gen สี่ แล้วก็มีขนาดความจุที่ พัน จิก แต่ว่าราคาเนี่ยมันไม่ได้แรงนะครับผมราคามันอยู่ที่ พันหกร้อย ยิ่งถ้าคุณซื้อช่วงเทศกาลเนี่ยคุณได้ราคา พัน ต้นๆแน่นอนครับผมยิ่งถ้าคุณกดดีๆอาจจะไม่ถึง พัน ก็เป็นไปได้นะ <laughs> ประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ลองตัดสินใจกันดูก็แล้วกันนะครับผมไปแล้ว